วัดป่าบากตำบลตุงนารีอำเภอป่าบอนพระอาจารย์ปลาใบดีกาสิทธิชัยจัตตาวิโล พระใบดีกาปลาสิทธิชัยพระใบดีกาสิทธิชัยจัตตาวิโลเจ้าวัดวัดป่าบากฐานเจริญพรมายังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยท่านจะจัดมหกรรมภูมิปัญญาหม้อปืนบานและแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาหม้อปืนบานแพทย์แผนไทยที่วัดป่าบากตำบลตุงนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงตั้งแต่วันที่29วันนี้นะครับเริ่มวันนี้วันที่29ถึงวันที่1ตุลาคม วันที่29 30แล้วก็ไปวันที่1ตุลาคมศูนย์เรียนรู้สมุนไพรวัดป่าบากตำบลตุงนารีอำเภอป่าบอน มหกรรมภูมิปัญญาหม้อปืนบานและแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยในจังหวัดพัทลุงหม้อปืนบานในจังหวัดพัทลุงก็เรียนเชิญนะครับมีประโยชน์ได้ความรู้มีประโยชน์และก็มีการประชุมสัมมนาวิชาการ สมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้โดยนายกสมาคมแพทย์แผนไทยภาคใต้พัทลุงนางนูปับ เป็นนายกสมาคมแพทย์แผนไทยปัญญาวุฒินี่ครับจะไปสมทบนะครับร่วมกับ นายกสมาคมแพทย์แผนไทยจากนครศรีธรรมราชจากสงขลาจากจังหวัดตรังสมาพันธ์เขาเรียกสมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้มาหมดและทุกจังหวัดระหว่างวันที่29คือเริ่มวันนี้ครับเริ่มวันนี้ไปจนถึงวันที่1ตุลาคม2566 3วัน3คืนศูนย์เรียนรู้สมุนไพรวัดป่าบากท่านจะได้ไปเห็นเลยครับท่านอาจารย์เนี่ยพระใบดีกาสิทธิชัยจัตตาวิโลท่านมีส่วนสมุนไพรกันในตัววันนี้นะครับตอนวันนี้วันที่29 30จนถึงวันที่1มีการสัมมนาวิชาการแพทย์แผนไทยท่านเรียนรู้5ท่าน ท่านเรียนรู้เกี่ยวสมุนไพรเกี่ยวสมุนไพรนะครับแล้วก็แพทย์แผนไทยเนี่ยท่านเวชกรรมไทยท่านที่หนึ่งท่านเวชกรรมไทยท่านที่สองท่านเภสัชกรรมไทยอันนี้เกี่ยวกับยานะครับท่าน อาการประดุงคันไทยท่านหนวดไทยและก็ท่านหม้อผืนบาน นะครับเพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนแก่เยาวชนนักศึกษานักเรียนนักศึกษาปลอมพลึบพ่อแม่พี่น้องนะครับนักศึกษาเปรียบพ่อแม่พี่น้องพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจสมุนไพรนะครับสนใจเรียนแพทย์แผนไทยและมีการ สาธิตมีการจัดนิทรรศการแพทย์แผนไทยเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาโรคหรือป้องกันโรคและการเสริมส่งเสริมฟื้นฟูสภาพ นะครับ สภาพของคนเนี่ย และก็เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของประเทศชาติเนี่ย ของภูมิปัญญา อันนี้แพทย์แผนไทยเนี่ย คือร่างกายของคนเราเนี่ยครับ ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟนะครับ เมื่อทุกอย่างทั้งดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่มันแปรปรวน ไม่ปกติ เตียวเจ็บเตียวเมื่อย เตียวเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้ บางทีก็หมุนไปนวดแผนไทยนวดเนี่ย นวดไม่ใช่ไปตึงย้ำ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 นะครับ ต้องรู้หลัก การนวดเนี่ยต้องรู้หลัก ถ้านวดทำไม่เป็นไม่ได้ อันตรายนะครับ คดีที่วัดดอนศาลา พระอาจารย์